นะเดี๋ยวเปลี่ยนอีกชุดพี่แทนเข้ามานะ
ไม่เคยเห็นเลยขนาดเนี้ย
เสียงดังนิดหน่อยเจอผีหลอกอ่ะเฮ้ย
ไม่เจอต่าง
วันนี้กูมีพี่ใหญ่มาใครอ่ะกูไม่กลัวใคร
ใคร
พ่อดี พี่ใหญ่มาเนี่ยครับ
นะเดี๋ยวกลัวผี
โอ้โห ไม่กลัวได้ไงมันโผล่มา
ผีเขาต้องอยู่ส่วนผีนะคนอยู่ส่วนคนบาปบุญคุณโทษไม่ต้องสนใจ
ก็มันให้ผมท้าทายอ่ะ
นะ อย่าไปท้าเขาสิ่งพวกนี้มันไม่ดีจะดีช่วยอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ไฮโล คำสอนของพี่เล็กน้อยเก็บไว้ แปลตัวมาอยู่ไหนแปลตัวมันมากูไม่ชอบคำนี้
พูดมา3 วันแล้วเนี่ย3ไลฟ์แล้ว
เขาก็พูด
คลิปลุกคลิปลุกคลิปลุกตรง
ส่งยังแบดเลยอ่ะ
แตกเลย
แต่
แตก
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
จะมองข้างๆยิ่งเหมือนเลยอ่ะ
4,700 ท่านนะแชร์ไปนะนี่แขกรับเชิญนะพี่เอ๋นะฮะพี่เอ๋เขามาให้กำลังใจพวกเรา